เอ้ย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 โอ้ย <laughs> นี่ผมคางเหมือนผีเลยนะ เจอ อิหยัง ไหนคุณลองคางสิเอ้ยคุณทำอะไรเนี่ย เอ้ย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 โอ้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 เจอเจอเอ้ยเอ้ย
เศร้าข้างซะ
<laughs>
อุตส่าห์ผมอุตส่าห์บิ้วอารมณ์ คนที่เรารักคาง แต่คางแบบนี้นะ เอาตรงๆนะ ถึงจะเป็นคนที่เรารักก็เถอะว่าได้ผัวดอก
ชีวิต
ผู้หญิงอะไรก็โอ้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  ผมจะค้างให้ดู
อ่ะลองดูครับ
มาต้องต้องมาเหยียบใกล้ๆผม
อ่ะ
โอ้ยโอ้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 
โอ้มันตะยานเดี๋ยววะ
โอ้ อา โอ้ หายโอ้
โอ้ยคือกระเทยครับวะ
หาย ปลายขา ปลายขา
เจ้าเจ้า